สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับทีมงาน VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในช่วงคุยข่าวรอบโลกเช้านี้กับ VOA Thai นะครับ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้อยู่กัน 4 คนครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิท คุณนิติการกำลังวัน และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยครับ เรื่องแรกที่เราต้องนำเสนอเลยเป็นเรื่องของความคืบหน้าของสถานการณ์ในเมียนมาที่ ผู้นำรัฐบาลพลเรือนองซานซูจีถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกแล้วใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ใช่ครับ เป็นข้อหาคอร์รัปชันนะครับ สื่อท้องถิ่นของเมียนมาก็ได้เปิดเผยนะครับว่า ทางการของเมียนมาเนี่ยได้ฟ้องนางองซานซูจีเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะเป็นข้อหาคอร์รัปชันซึ่งก็คือเป็นข้อหาคอร์รัปชันอย่างเป็นทางการ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ถูกกล่าวหาว่ารับเงินสินบนอะไรต่างๆนะครับรายละเอียดของเรื่องนี้นะครับมาจากหนังสือพิมพ์ Global New Light of Myanmar นะครับบอกว่าคณะกรรมการต่อต้านทุจริตของเมียนมานั้นได้พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าองซานซูจีนั้นได้ใช้ตำแหน่งในทางที่มิชอบนะครับสืบเนื่องจากข้อกล่าวหาก่อนหน้านี้ว่าเธอรับสินบนในรูปแบบของเงินแล้วก็ทองคำนะฮะมูลค่า 600,000 ดอลลาร์รวมทั้งข้อกล่าวหาใหม่ก็ยังบอกว่าเธอนั้นใช้ที่ดินสาธารณะไม่ถูก ตามจุดประสงค์แล้วก็ใช้เพื่อผลประโยชน์ของมูลนิธิการกุศลของนางองซานซูจีเองนะครับรายงานระบุนะครับว่าซูจีนี่ถูกฟ้องร้องภายใต้มาตรา 55 ของกฎหมายต่อต้านทุจริตนะฮะซึ่งหากถูกตัดสินว่ามีความผิดนะฮะโทษหนักเลยทีเดียวเพราะว่าโทษจำคุกสูงสุดอยู่ที่ 15 ปีนะครับ ทางทนายของซูจีนะครับก็ออกแถลงการปฏิเสธข้อหาใหม่นี้บอกว่าเหลวไหลนะแล้วก็ระบุกับ VOA ภาคภาษาพม่าบอกว่าใครก็ตามที่กล่าวหาเธอในเรื่องของความโลภหรือว่าคอร์รัปชันนั้นคนคนนั้นกำลังถ่มน้ำลายรดฟ้านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับอดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนของเมียนมาวัย 75 ปีผู้นี้ก็ถูกตั้งข้อหาหลายอย่างนะเช่นนะการมีอุปกรณ์สื่อสารไว้ในครอบครองอย่างผิดกฎหมายซึ่งก็คือวิทยุวอกกี้ทอกกี้นะครับแล้วก็บอกว่าโดนละเมิดบอกว่าละเมิดมาตรการคุมการระบาดของโควิด -19 นะไปจนถึงการละเมิดกฎหมายสื่อสารโทรคมนาคมและปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบในประเทศโดยนางองซานซูจีมีกำหนดขึ้นให้การต่อศาลในวันจันทร์หน้าที่กรุงเนปิดอร์ครับ
ครับก็ เราจะมาติดตามกันต่อนะครับว่าการดำเนินคดีของนางซานซูจีจะไปเป็นทิศทางใดจากที่เมียนมาต้องไปดูกันที่อินเดียต่อกันเลยเรื่องของการระบาดโควิด -19 ที่เหมือนจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าวันนี้มีสถิติน่ากังวลเพิ่มใหม่ใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ครับเรื่องนี้ตัวเลขเยอะสักนิดหนึ่งนะครับคืออินเดียเนี่ยได้รายงานจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากกว่า 6,000 คนนะเมื่อวันพฤหัสบดีซึ่งถือเป็นสถิติโลกรายวันที่สูงที่สุดตั้งแต่มีการจดบันทึกมานะครับตัวเลขที่เพิ่มขึ้นดังกล่าวนะเป็นผลมาจากการปรับตัวเลขผู้เสียชีวิตในรัฐพิหารครับซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐที่ยากจนที่สุดของอินเดียนะครับจากระดับ 5,500 คนมาเป็น 9,500 คนนะเมื่อวันพุธ ตามคำสั่งของศาลสูงรัฐพิหารที่ต้องการให้มีการตรวจนับจำนวนผู้เสียชีวิตใหม่นะฮะโดยตัวเลขที่ปรับขึ้นมาใหม่นั้นชี้ให้เห็นนะครับว่าอินเดียนั้นมีจำนวนผู้เสียชีวิต 6,148 คนใน 1 วันนะฮะสูงกว่าสถิติเดิมคือ 5,444 คนที่เคยเกิดขึ้นในสหรัฐเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะตามรายงานของรอยเตอร์แล้วก็ที่ผ่านมาบรรดาผู้เชี่ยวชาญเชื่อนะครับว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อในอินเดียเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะสูงกว่าที่ทางการรายงานนะหลังจากที่มีการระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนนะจนทำให้ทั่วโลกนั้นได้เห็นภาพการเผาศพสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาชั่วคราวแล้วก็การศพจำนวนมากที่ลอยตามแม่น้ำนะครับข้อมูลของจอห์น ฮอปกินส์ครับแสดงให้เห็นว่าขณะนี้อินเดียเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว 29 ล้าน1แสนคนครับแล้วก็เสียชีวิตไป 355,705 คนนะฮะ เป็นรองเพียงสหรัฐที่มีผู้ติดเชื้อสะสม 33 ล้าน4แสนคนแล้วก็ผู้เสียชีวิตเกือบ 6 แสนคนครับ
ครับยังเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลและก็ต้องติดตามต่อไปเช่นกันนะครับว่าจะมีการควบคุมแล้วก็ ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างไรแค่ไหนนะครับจากเรื่องในเอเชียเรามาดูเรื่องของนโยบายต่างประเทศในภาคตะวันตกกันบ้างเรารายงานไปแล้วว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้เดินทางไปยุโรปแล้วเพราะว่าจะมีการเข้าร่วมประชุมมากมายหลายรายการวันนี้เรามีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับสิ่งที่ นักวิเคราะห์มองว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นในการเดินทางครั้งนี้บอกอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกในฐานะประธานาธิบดีของผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันซึ่งจะเข้าร่วมประชุมรายการแรกเป็นการประชุมกลุ่มผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลก7ประเทศหรือกลุ่ม G7 เริ่มต้นในวันศุกร์ที่ เขตปกครองคอร์นวอลล์ในประเทศอังกฤษนะครับรายงานข่าวบอกว่าทางอังกฤษได้มีการเตรียมพร้อมความรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่มีการส่งเรือรบออกตระเวนในน่านน้ำที่บริเวณเมืองที่ชื่อว่าแคริสเบย์นะครับซึ่งเป็นเมือง พักผ่อนชายทะเลสำคัญของประเทศแล้วก็มีส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ 6,500 นายเข้าประจำพื้นที่แล้วด้วยนายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันของอังกฤษบอกว่าในการประชุม G7 คราวนี้เนี่ยน่าจะมีการทำสนธิสัญญาฉบับใหม่เกี่ยวกับเรื่องภาวะการระบาดใหญ่ทั่วโลกรวมทั้ง หารือเรื่องการทำงานร่วมกันของประเทศสมาชิก แล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูภาวะโลกให้เป็นทิศทางที่ถือว่า greener คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและ better คือมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ในส่วนของสหรัฐเองซึ่งหลายคนจับตาดูการเดินทางของประธานาธิบดีไบเดนหลังจากที่ในช่วง 4 ปีก่อนหน้านี้ หลายคนมองว่านโยบาย America First ของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำให้เกิดความเหินห่างจากสหรัฐและพันธมิตรต่างๆ มีนักวิเคราะห์รายหนึ่งชื่อโทมัส ไคลน์บร็อกฮอฟจาก German Marshall Fund of the United States ให้ความเห็นว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไบเดนน่าจะเดินทางไปยุโรปและมีการต้อนรับอย่างอบอุ่น เพราะว่าสหรัฐแสดงสัญญาณออกมาชัดเจนแล้วว่าต้องการที่จะทำให้พันธมิตรต่างๆกลับมาเชื่อใจตนเองอีกครั้งแม้ว่าจะมีคนตั้งข้อสงสัยว่าแน่ใจแค่ไหนว่าสหรัฐจะไม่หวนกลับไปในทิศทางชาตินิยมอย่างที่เคยเป็นมาในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกว่า ผู้นำ G7 ทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีการทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เพื่อแสดงความสามัคคีในกลุ่มอย่างเช่นอย่างกรณีของนายกรัฐมนตรีจอห์นสันออกมาประกาศก่อนหน้านี้ครับว่ากลุ่ม G7 จะช่วยให้ประชากรทั่วโลกได้รับวัคซีนโควิด -19 ครบภายในสิ้นปี 2022 ก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษกอร์ดอนบราวน์มาท้วงติงนะครับว่าพูดแล้วต้องทำให้ได้นะ แล้วก็จะบอกได้ว่าเรื่องนี้เป็นการให้ชี้ว่าการประชุมนี้จะนำไปถึงเรื่องของความเป็นกับความตาย เพราะว่าจะทำให้เรารู้ว่าใครมีสิทธิ์ได้รับวัคซีน และใครจะตกในความเสี่ยงต้องใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่รับวัคซีนและอาจจะเสียชีวิตได้นะฮะมีนักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งก็ออกมาให้ความเห็นว่าการประชุมคราวนี้ก็มีจุดน่าสนใจในเรื่องของปัญหา climate change สภาพภูมิอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลง เรื่องการค้าโลก แล้วก็นโยบายภาษีที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่ารัฐมนตรีคลังของกลุ่ม G7 เห็นชอบกับการ เรียกจัดเก็บภาษีของบริษัทข้ามชาติ ซึ่งนักวิเคราะห์รายหนึ่งบอกว่าอันนี้ถือเป็นการปฏิวัตินโยบายโลกเลยทีเดียว เพราะว่าจะเป็นการเก็บภาษีที่ไม่ได้ดูแค่ว่าบริษัทไหนตั้งอยู่ที่ไหน แต่ดูว่าบริษัทไหนทำเงินจากที่ไหนได้มากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดทำได้จริงก็คงจะเป็นเรื่องที่ ฮือฮามากกว่านี้แน่ๆ นอกจากเรื่องพวกนี้แล้วก็มีเรื่องของภัยคุกคามระบอบประชาธิปไตยของกลุ่ม G7 จากรัสเซียและจีน คลายบล็อกฮอฟที่เราบอกไปก่อนหน้านี้เขาตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราจะมาดูต่อไปคือประเทศตะวันตกทั้งหลายเนี่ยจะสามารถหาทางร่วมกันได้มากแค่ไหนเพื่อประจันหน้ากับจีน อีกคำถามหนึ่งคือประธานาธิบดีไบเดนจะหา แนวร่วมจากทุกคนได้มากแค่ไหนเพื่อเป็นประโยชน์กับนโยบายในประเทศของสหรัฐเองจากการนี้ด้วย อย่างที่บอกนะครับจากการประชุม G7 หลายคนก็จะเดินทางต่อไปที่กรุงบรัสเซลส์ไปประชุมต่อที่ การประชุมสุดยอดองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตส่วนประธานาธิบดีไบเดนเองก็มีกำหนดจะหารือกับผู้นำสหภาพยุโรปต่อในวันอังคาร แล้วก็มีคนให้ความเห็นบอกว่าจริงๆแล้วการประชุมที่ดูเยอะแยะมากมายขนาดนี้น่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้ประธานาธิบดีไบเดนพยายามหาแรงหนุนจากพันธมิตรทั้งหมดให้ได้ก่อนจะเข้าประชุมสุดยอดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่จะเกิดขึ้นที่กรุงเจนีวาในวันพุธซึ่งเราก็จะนำมารายงานหลังจากการประชุมเกิดขึ้นนะครับ จากเรื่องของการเมืองเรามาดูเรื่องของข่าวธุรกิจซึ่งมีประเด็นน่าสนใจมากมายยกพื้นที่ให้คุณนิติการดีกว่าครับ
วันนี้เข้มข้นจริงๆนะคะ เริ่มต้นกันที่มาเลเซียค่ะ เป็นการต่อสู้ระหว่างแรงงานต่างชาติกับบริษัทกู๊ดเยียร์นะคะ
อืม
ซึ่งทางในที่สุดแล้วเนี่ยศาลมาเลเซียก็มีคำตัดสินนะคะ ในวันพฤหัสบดีว่าให้แรงงานต่างชาติ 65 คนนั้น ชนะคดีที่ยื่นฟ้องกับทางกู๊ดเยียร์ไปนะคะ
อืม
ฐานกดค่าแรง อันนี้เป็นรายงานจาก AP นะคะ บอกว่าแรงงานทั้ง 65 คนเนี่ยมาจากเนปาล มาจากอินเดีย แล้วก็มาจากเมียนมานะคะ ไปยื่นฟ้องบริษัทนี้โดยพวกเขาเนี่ยจะได้รับสิทธิต่างๆ ตามข้อตกลงการจ้างงาน ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยเลี้ยงโบนัสรายปี รวมถึงการปรับขึ้นเงินเดือนด้วย ซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะนะคะกับทางแรงงานต่างชาติ โดยทางทนายฝั่งแรงงานต่างชาติเองเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ควรจะมีการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นนะคะ และนี่จะเป็นเคสที่เป็นเศษเสี้ยวเล็กๆนะของปัญหาที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็บอกว่าบริษัทต่างๆเนี่ยควรที่จะหันมาปฏิบัติกับแรงงานต่างชาติอย่างเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ จากมาเลเซียนะคะไปที่ Facebook กันดีกว่าพูดกันมานานแล้วว่าบริษัท IT เนี่ยเขามีการปรับตัวอย่างรวดเร็วกับพนักงานโดยเฉพาะการที่ให้พนักงานเนี่ยกลับไปทำงานที่บ้านเป็นหลัก ตอนนี้พอสถานการณ์ในอเมริกาดีขึ้น ก็เลยทำให้มีการพิจารณาจะนำพนักงานกลับมาทำงานกันอีกครั้งนะคะ Facebook ก็มีการเคลื่อนไหวอีกเช่นกัน โดย CEO ของ Facebook เองนะคะ Mark Zuckerberg ก็ออกมา ทำรายงานบันทึกภายในของบริษัทออกมาบอกว่าเขามีแผนจะทำงานแบบจากที่บ้านเนี่ยไปจนถึงครึ่งแรกของปีหน้านะคะ และยังบอกด้วยว่าการทำงานที่บ้านทำงานทางไกลเนี่ยได้ให้พื้นที่ให้เขาได้คิดวิเคราะห์มากขึ้น แล้วก็ทำให้มีเวลากับครอบครัวมากขึ้น แล้วมันก็ไปหนุนให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นไปอีกด้วย อันนี้เป็นมุมมองของทางผู้บริหารของ Facebook เองด้วยนะคะ และในวันเดียวกันทาง Facebook ก็มีการระบุว่าบริษัทเนี่ยจะให้พนักงานในทุกตำแหน่งเริ่มที่จะยื่นขอให้ทำงานทางไกลได้ ก็จะมีการพิจารณาในโอกาสต่อไป ถ้าบทบาทหน้าที่ของเขาเนี่ยเหมาะสมที่จะ work from home ได้นั่นเองนะคะ ส่วนพนักงานที่บอกว่าฉันอยากจะกลับไปทำงานออฟฟิศเหลือเกิน ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ในระบบที่มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ได้เข้าไป 100% ในระยะเวลาการทำงานต่อปี อาจจะมีช่วงเวลาที่ลดหย่อนผ่อนปรนกันมาบ้างนะคะ ขณะที่ในสัปดาห์หน้าทาง Facebook เองก็เตรียมที่จะขยายแผนการทำงานทางไกล อันนี้บอกว่าในทุกตำแหน่งงาน แล้วไม่ใช่ทางไกลธรรมดานะ แบบย้ายประเทศกันเลยด้วยนะคะ อย่างในกรณีที่สหรัฐอยากจะย้ายไปทำงานในแคนาดาก็ได้
อืม
หรือจากกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปหรือในตะวันออกกลาง อยากจะมาทำงานในอังกฤษ ก็สามารถที่จะมาเคลื่อนย้ายสำนักงานกันทำได้นะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งในกรณีของ Facebook เพราะว่ามีบริษัท IT มากมายที่มีแนวคิดที่จะเอาพนักงานกลับมาทำงาน หรือว่าจะให้พนักงานเนี่ย work from home แบบตลอดไปตลอดกาลนะคะ อย่างในกรณีของ Google เนี่ยเขาจะให้พนักงานเลือก ว่าจะกลับไปออฟฟิศหรือว่าจะเลือกทำงานแบบรีโมทเนี่ยตลอดกาลไปเลย หรือในกรณีของ Apple และ Uber เองเนี่ยก็บอกว่าก็แบ่งๆกันมานะคะ สัปดาห์หนึ่งทำงานที่ออฟฟิศสัก 3 วัน แล้วก็ไปทำงานที่บ้านอีกสัก 2 วัน อันนี้ก็เป็นการยืดหยุ่นของบริษัท IT ในสหรัฐอเมริกานะคะ และส่งท้ายด้วยเรื่องราวของธุรกิจขนาดเล็กที่เรียกว่าแข็งแกร่งนะคะ ธุรกิจไหนที่รอดมาได้ในช่วงโควิดเนี่ยถือว่าต้องชื่นชมนะคะว่าฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ แต่ก็มีการแนะนำนะคะของทาง AP แล้วก็ทาง Nerd Wallet ที่บอกว่ามี4เคล็ดลับที่ทำให้ธุรกิจเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะโดดเด่นขึ้นมาได้หลังโควิดนะคะ อย่างแรกคือการสร้างรูปแบบธุรกิจที่สร้างสรรค์ อย่างเช่น ปรับปรุงธุรกิจในช่วงโควิด เช่นการทำ Curbside Pick Up ก็คือให้ไปจอดรับสินค้านอกร้าน หรือว่าวางระบบธุรกิจ e-commerce ที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทำให้หลังโควิดเนี่ย strong แน่นอนนะคะ แนวคิดที่ 2 คือการลงทุนในเครื่องมือดิจิทัลเขาบอกว่าหลังจากยุคโควิดเนี่ยธุรกิจขนาดเล็กลงทุนใน เทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้นนะคะ มากขึ้นกว่าที่หลายคนคาดหวังไว้ อย่างเช่นธุรกิจบริการเองก็ไปพึ่งพาระบบแชทบอทในช่วงโควิดมากขึ้นด้วย อย่างที่ 3 คือการเชื่อมต่อกับชุมชน เพราะว่าจุดเด่นของธุรกิจรายย่อยเนี่ยคือเขาใกล้ชิดชุมชน แล้วก็พึ่งพารายได้จากธุรกิจ local มากขึ้นนะคะ ในช่วงโควิดเนี่ยแม้ว่าตัวเองจะเจ็บหนัก แต่ก็พยายามที่จะลุกขึ้นมานะคะ เป็นตัวแทนแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในยุคโควิด ก็จะทำให้ธุรกิจนี้เนี่ยถูกจับตามองในพื้นที่มากขึ้น และเคล็ดลับสุดท้ายก็คือการเสาะแสวงโอกาสใหม่ๆค่ะ เพราะว่าจริงๆ อันนี้เป็นข้อมูลมาจากระบบธนาคารกลางสหรัฐนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากดูว่าธุรกิจ SME เนี่ยได้รับผลกระทบแค่ไหนจากยุคโควิด แต่ปรากฏว่าในปี 2020 ที่ผ่านมานี้ มีธุรกิจรายย่อยเกิดขึ้นใหม่ถึง 24% เมื่อเทียบกับช่วงปี 2019 นะคะ ทำให้เห็นว่าสหรัฐเนี่ยความเป็น entrepreneur การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากแม้ว่าโควิดจะซัดกระหน่ำในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการพูดถึงเรื่องผลกระทบของโควิดในส่วนของภาคธุรกิจวันนี้เราก็เลยมีรายงานเกี่ยวกับไอเดียการหาของขวัญที่เกิดขึ้นในอเมริกาหลังจากโควิดเหมือนจะดีขึ้นรายละเอียดมีอะไรมากติดตามได้จากคุณคมสันเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับการซื้อของขวัญจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับจะว่ายากก็ไม่ยากเชื่อว่าเราทั้ง4คนตรงนี้ครับต้องเคยผ่านประสบการณ์ซื้ออะไรดีกันมาแล้วทุกคนนะครับโดยเฉพาะที่ประเทศสหรัฐครับสถานการณ์โควิดตอนนี้ดูมีแนวโน้มที่จะผ่อนปรนมากขึ้นเอาละสิฮะเดี๋ยวจะต้องไปปาร์ตี้กันแล้วไม่เจอกันปีกว่าๆของขวัญต่างๆอาจจะถูกคาดหวังมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้เราจะมาไล่เรียงไอเดียคร่าวๆกันนะครับว่ามีคำแนะนำอะไรดีๆกันบ้างในการซื้อของขวัญครับ
อืม อืม
เคที่เวิร์กแมนครับเป็นคอลัมนิสต์ของสำนักข่าว AP เธอเอาประเด็นเรื่องการเลือกซื้อของขวัญหลังไม่เจอกันมานานไปถามเพื่อนๆรอบตัวของเธอครับเธอสรุปออกมาง่ายๆเราต้องรู้จักคนที่เราซื้อของไปให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เบื้องต้นครับต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเพื่อนของเราคนพิเศษของเราชอบอะไร ชอบกิน ชอบปาร์ตี้ ชอบธรรมชาติหรือว่าชอบงานศิลปะนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายกิน อันนี้ง่ายเลยครับ อุปกรณ์ทำครัวตำราอาหารผ้ากันเปื้อนของเล็กๆน้อยๆแบบนี้เชื่อว่าถูกใจอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มความพิเศษขึ้นไปนะครับ การซื้อของฝากท้องถิ่นของกินหายาก ว่ากันว่าจะสร้างความประทับใจไม่น้อย ตัวอย่างในประเทศสหรัฐครับ ไปเที่ยวฟลอริดาก็หิ้วส้มกลับมาฝากนะครับ หรือถ้าเกิดไปเที่ยว阿拉สกาก็ไปเอาปลาแซลมอนตัวอวบๆมาฝาก เพื่อนเป็นสายรับประทานปลื้มอย่างแน่นอน ถ้าเกิดพิจารณาแล้วนะครับ เพื่อนเป็นสายปาร์ตี้ไวน์เกรดดีๆสักขวดดอกไม้สักช่อฮะน่าที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้รับ หรือถ้าเกิดเพื่อนคนดังกล่าวครับชอบจัดงานเลี้ยง ลองนึกถึงของประดับตกแต่งง่ายๆนะครับ อย่างเช่นผ้าปูโต๊ะผ้าเช็ดปาก ยิ่งเราซื้อสีที่เขาชอบไปให้ แน่นอนเขาจะประทับใจนะครับที่เรารู้อกรู้ใจเขาเหลือเกิน ถัดมาครับสายจัดสวนสายรักธรรมชาติ ช่วงนี้ก็มีมากขึ้นนะครับ กักตัวผ่านไปผันตัวไปเป็นคนสวนก็ไม่น้อยครับ อุปกรณ์ทำสวนง่ายๆ ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวครับ หรืออาจจะลองนึกอะไรที่นอกกรอบ มีสวนแล้ว มีต้นไม้แล้ว ลองให้ที่ใส่อาหารนก หรือว่าของที่จะมาเพิ่มความร่มรื่นให้กับสวนของเขานะครับ สายสุดท้าย สายติสครับ สายศิลป์สายนี้หินที่สุดครับ การจะหาของขวัญให้ประทับใจคนรักงานศิลปะไม่ง่ายจริง ๆ แต่มีทริคมาบอกกันครับ นึกไม่ออกบอกไม่ถูก แนะนำให้ไปที่ร้านขายของที่ระลึกตามพิพิธภัณฑ์ครับ ที่นั่นมักจะมีของฝากเก๋ๆ มีรสนิยม แล้วก็หาไม่ค่อยได้ตามท้องตลาดทั่วไป เชื่อว่าจะต้องมีสักชิ้นนะครับที่ถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน ปิดท้ายครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ การเลือกของขวัญสำคัญที่สุด คือการที่เราจะต้องรู้จักรู้ใจคนที่เราจะซื้อของให้ เพราะถ้าเกิดเราซื้อแบบไม่พิจารณาให้ดี ของขวัญที่เราเลือกมากับมือนะครับ อาจจะกลายเป็นของขวัญมือสองครับ ที่เขาเอาไปห่อเป็นของขวัญให้คนอื่นอีกทอดหนึ่ง ไม่อยากช้ำใจ ไม่อยากเห็นของขวัญของเราไปเวียนว่ายที่อื่นอีกรอบนะฮะ ต้องเลือกอย่างถี่ถ้วนครับคุณนพรัตน์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณคมสันสำหรับคำแนะนำดีๆที่เราไปใช้กันได้อย่างแน่นอนแม้ว่าที่เมืองไทยอาจจะไม่มีปัจจัยคล้ายๆกับที่นี่แต่ ฟังแล้วก็สามารถนำไปดัดแปลงใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับก็ครบถ้วนข่าวที่เราเตรียมมานำเสนอแล้วอย่างที่บอกทุกครั้งนะครับยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจให้ติดตามได้จากเว็บไซต์ของเรานะครับ www.voathai.com รวมทั้งอัปเดตข่าวต่างๆได้จากทั้ง Facebook Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้นะครับพรุ่งนี้กลับมาติดตามสุดสัปดาห์กับ VOA ข่าวสารสาระน่ารู้ในแบบวันหยุดสบายๆกันได้วันนี้เราสี่คนต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ตามอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ